คุณเคยมีความรู้สึกแบบนี้ไหมครับ ความรู้สึกที่ว่า เราพยายามแทบตาย แต่สุดท้ายก็เหมือนวิ่งอยู่บนลู่วิ่ง เคยตั้งคำถามกับความเหนื่อยล้าของตัวเองไหมครับ ว่าทำไมยิ่งเราวิ่งไขว่คว้าเท่าไหร่ ปลายทางกลับดูห่างไกลออกไปทุกที ราวกับเรากำลังติดอยู่ในวังวนที่ไร้ทางออก วันนี้ผมอยากชวนคุณดำดิ่งสู่เบื้องลึกของสองมายาวิธีในพุทธสำนัก ที่อาจพลิกวิธีคิดของคุณไปตลอดกาล เรื่องแรก ลืมภาพจำของการเวียนว่ายตายเกิดแบบนิทานปรัมปราไปก่อน เพราะแท้จริงแล้ว มันคือการอัปเกรดระบบความเชื่อที่น่าสะพรึงกลัว จนกลายเป็น Cosmic Burnout หรือความเหนื่อยหน่ายระดับจักรวาล เรื่องที่สองพระพุทธองค์ไม่ใช่เพียงผู้ทำลายล้างความเชื่อเก่า แต่ท่านเปรียบดังสถาปนิกผู้เสียสละ ผู้กล้าหันหลังให้สุดยอดปรมาจารย์ถึงสองท่าน เพื่อค้นหาและหยิบยื่นกรรไกรเล่มสำคัญ กรรไกรที่จะตัดโซ่ตรวนแห่งวังวนนี้ และปลดปล่อยคุณให้เป็นอิสระจากลู่วิ่งและหลุดพ้นไปสักที สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่พื้นที่แห่งการขบคิดใน The Secondary Podcast ผมรับหน้าที่ถ่ายทอดเรื่องราวแทนคุณดุกดิก ในซีรีส์ตะลุยแดนภารตะปรัชญาครับ หลังจากที่เราได้เดินทางสำรวจสถาปัตยกรรมทางความคิดมาแล้วหลากหลายสำนัก ตั้งแต่พุทธกาลยุคต้น ความซับซ้อนของไวภาสิกะ จนถึงปรัชญาอันลุ่มลึกอย่างมัธยมิกะ และโยคาจารย์ วันนี้ผมอยากชวนทุกท่านย้อนเวลากลับไปสู่จุดกำเนิด ก่อนที่ทฤษฎีเหล่านี้จะถูกบัญญัติขึ้น เราจะมาสำรวจช่วงเวลาหัวเลี้ยวหัวต่อในหัวข้อ รุ่งอรุณแห่งความว่างเปล่า เมื่อสวรรค์คือกับดัก และนิพพานคือการตัดเชือกหุ่นเชิด เรื่องราวของการต่อสู้ทางความคิดของชายหนุ่มคนหนึ่ง ก่อนจะกลายเป็นศาสดา และเพื่อให้เรามองเห็นท่านในฐานะที่เป็นนักปรัชญาผู้เป็นมนุษย์เดินดิน ผมขออนุญาตเรียกขานท่านสั้นๆว่า สิทธัตถะนะครับ ก่อนจะเจาะลึกเข้าไปในความคิดของสิทธัตถะ ผมอยากพาคุณไปสำรวจโลกทัศน์ที่รายล้อมบัวท่านเสียก่อน เพราะมีความเข้าใจผิดขนาดใหญ่ที่เราถูกปลูกฝังมาตลอด เรามักจะทึกทักเอาเองว่า การเวียนว่ายตายเกิด คือความจริงอันเก่าแก่ดึกดำบรรพ์ของอินเดีย แต่ความจริงที่อาจทำให้คุณต้องเลิกคิ้ว คือ แนวคิดนี้เพิ่งถูกอัปเดตเข้ามาในระบบความเชื่อเพียง 200 ถึง 300 ปีก่อนยุคพุทธกาลเท่านั้นเองครับ เดิมที พราหมณ์เชื่อในเวลาแบบเส้นตรง ทำดี บูชาไฟ ตายแล้วไปเสวยสุขชั่วนิรันดร์จบแบบ happy ending แต่แล้ว ฝันร้ายก็เริ่มขึ้น เมื่อเกิดคำถามว่า ถ้าแต้มบุญหมดอายุล่ะ จากสวรรค์ที่เป็นบ้านถาวร กลายเป็นเพียงโรงแรมชั่วคราวที่รอเวลาเช็คเอาท์ เมื่อเครดิตบุญหมด คุณจะถูกถีบลงมาตายซ้ำสอง หรือที่เรียกว่า ปุนรมริตยู หรือ The Second Death เปลี่ยนเส้นตรงแห่งความสุขให้กลายเป็นวงกลมแห่งความทุกข์ เปรียบเสมือนเกมโหดหินที่ไร้จุดเซฟ ต่อให้เก่งแค่ไหน เมื่อ game over ก็ต้องถูก reset กลับไปเลเวล1ซ้ำแล้ว ซ้ำเล่า ความสิ้นหวังนี้เอง คือเชื้อเพลิงที่ผลักดันให้สิทธัตถะออกเดินทาง ไม่ใช่เพื่อเล่นเกมให้ชนะ แต่เพื่อหาทางปิดเซิร์ฟเวอร์แห่งวัฏจักรนี้ทิ้งไป
สิทธัตถะมุ่งหน้าเข้าหาอาจารย์ที่เก่งมากๆในยุคนั้นถึงสองท่าน คืออาฬารดาบสและอุทกดาบส ท่านไม่ได้เข้าไปนั่งเรียนเฉยๆครับ แต่ท่านเข้าไปเพื่อถอดรหัสพิมพ์เขียวของระบบปรัชญาที่ซับซ้อนมากๆในยุคนั้น ท่านเริ่มที่สำนักแรก อาฬารดาบส อาจารย์ท่านนี้มอบพิมพ์เขียวที่ชื่อว่า โปรโตสางขยะ ซึ่งมีหัวใจคือการมองโลกแบบทวิลักษณ์หรือการแยกของสองสิ่งออกจากกัน อาฬารดาบสเปรียบชีวิตเหมือนโรงหนังครับ ส่วนแรกคือทุ่งนา เปรียบเหมือนภาพบนจอที่วุ่นวายเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ส่วนที่สองคือผู้รู้สนาม หรือตัวตนที่แท้จริง เปรียบเหมือนตัวคุณที่นั่งดูหนังอยู่เฉยๆในความมืด อาฬารดาบสสอนว่า วิธีรอดคือการฝึกจิตให้แยกตัวออกมานั่งดูเฉยๆ ไม่ลงไปเล่นในหนัง จนเข้าถึงสภาวะความว่างเปล่า หรืออากินจัญญายตนะ สิทธัตถะทำได้สำเร็จครับ แต่ท่านยังรู้สึกว่ามันยังไม่จบ ท่านจึงไปต่อที่สำนักที่สอง อุทกดาบส อาจารย์ท่านนี้เก่งกว่าคนแรกครับ ท่านสอนให้พรางตัวให้ละเอียดกว่าเดิม ถ้าอาฬารดาบสสอนให้นั่งดูเฉยๆ อุทกดาบสสอนให้ทำตัวตนให้เล็กและละเอียดที่สุดจนเกือบจะหายไป อยู่ในสภาวะที่จะมีก็ไม่ใช่ จะไม่มีก็ไม่เชิง เหมือนการทำตัวเป็นวิญญาณล่องหนที่ซ่อนตัวเนียนสนิทที่สุด เพื่อให้ความทุกข์หาไม่เจอ แต่ในวินาทีที่สิทธัตถะบรรลุจุดสูงสุดของทั้งสองสำนัก สถาปนิกหนุ่มกลับมองเห็นรอยร้าวที่เหมือนกันเปียบในโครงสร้างของทั้งคู่ ท่านเดินเข้าไปที่ใจกลางวิหารของทั้งสองอาจารย์ ไม่ว่าจะเป็นวิหารแห่งการแยกตัว หรือวิหารแห่งการพรางตัว เบื้องหน้าท่านคือรูปปั้นทองคำองค์เดียวกันที่ตั้งตระหง่านอยู่ รูปปั้นนั้นชื่อว่าอาตมัน หรือตัวตน ท่านตระหนักความจริงที่น่าขนลุกว่า ไม่ว่าเราจะแยกตัวออกมาไกลแค่ไหน หรือพรางตัวให้เล็กแค่ไหน ตราบใดที่เรายังรักษาผู้รู้เอาไว้ เจ้ารูปปั้นผู้รู้นี่แหละ คือเชื้อโรคที่ดื้อยามาก มันเหมือนคุณสร้างหลุมหลบภัยที่แข็งแรงมาก คุณเข้าไปหลบระเบิดนิวเคลียร์ได้ หลบความทุกข์ได้ชั่วคราว แต่คุณยังอยู่ในนั้นครับ และเมื่อเสบียงหมด คุณก็ต้องเดินออกมา แล้วก็โดนระเบิดหรือกลับมาเกิดอยู่ดี ท่านรู้ทันทีว่า วิธีการของอาจารย์ทั้งสอง คือการขังตัวเองไว้ในที่ปลอดภัย ไม่ใช่การออกจากระบบ วินาทีนั้น ท่านได้ตัดสินใจหันหลังให้กับอาจารย์ทั้งสอง ท่านรู้ดีว่าการทุบรูปปั้นผู้รู้ทิ้ง ไม่ใช่แค่การหักล้างทฤษฎี แต่มันคือการประกาศสงครามกับความเชื่อแห่งยุคสมัย ท่านจะต้องเดินบนเส้นทางนี้อย่างโดดเดี่ยว ไร้เพื่อนร่วมทาง แต่เมื่อท่านมองย้อนกลับไปเห็นผู้คนที่กำลังทนทุกข์อยู่ใน cosmic burnout เห็นน้ำตาที่หลั่งออกมาจากการถูก reset level ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ท่านก็ตระหนักว่า ความโดดเดี่ยวของฉันคือราคาที่คุ้มค่าเพื่อแลกกับอิสรภาพของพวกเขา ด้วยความกรุณาอันมหาศาลนั้น สถาปนิกหนุ่มจึงเงื้อมค้อนขึ้น และฟาดลงไปที่รูปปั้นแห่งตัวตน รูปปั้นแตกละเอียด วิหารยังคงตั้งตระหง่านแต่ไร้เจ้าของ ท่านไม่ได้ทำลายเสาหลัก แต่ท่านแค่ทำลายเจ้าผู้ยึดครอง ซึ่งกระบวนท่านี้มีชื่อเรียกในวงการปรัชญาด้วยนะครับ มันถูกเรียกโดยโจฮันเนส บรองโคส ว่า structural retention with ontological deletion หรือการคงโครงสร้างวิธีคิดไว้ แต่ลบสภาวะการมีอยู่ของแก่นสารทิ้ง การเวียนว่ายตายเกิดมีอยู่จริง แต่คนที่เวียนว่ายตายเกิด ไม่มี
เมื่อทุบรูปปั้นตัวตนทิ้งไปแล้ว สิ่งที่ท่านมอบให้เราไม่ใช่ความว่างเปล่าครับ แต่มันคือกรรไกรที่จะตัดเชือกหุ่นเชิด กรรไกรนั้นคือทักษะทางจิตที่เรียกว่า metacognition หรือการรู้เท่าทัน mindfulness หลายคนเข้าใจว่ามันคือการฝึกสมาธิเฉยๆ แต่จริงๆ แล้วมันคืออาวุธที่ทรงพลังมากเลยนะ ลองดูวิธีใช้นะครับ สมมุติคุณกำลังไถมือถือ แล้วเห็นเพื่อนไปเที่ยวรอบโลก จู่ๆความอิจฉาก็พุ่งพล่านขึ้นมา ปกติคุณจะกระโดดลงไปเล่นบทนั้น บทสนทนาในหัวคือทำไมชีวิตฉันแย่จัง ฉันอิจฉา
นี่คือคุณกำลังถูกเชือกกระตุกครับ แต่ถ้าคุณใช้กรรไกร คุณจะเปลี่ยนบทสนทนาใหม่เป็น อ๋อ ฉันกำลังเห็นความรู้สึกอิจฉาเกิดขึ้น แค่นี้ครับ แค่ถอยออกมาเป็นผู้เห็น แทนที่จะเป็นผู้เป็น และนี่คือจุดที่สำคัญที่สุดครับ วินาทีที่คุณพูดประโยคนั้นจบ เชือกมันจะหย่อนลงทันที และในเสี้ยววินาทีที่เชือกหย่อนนั่นแหละครับ คือรางวัลที่ล้ำค่าที่สุด มันเกิดช่องว่างขึ้นครับ มันไม่ใช่ความว่างเปล่าที่น่ากลัว แต่มันคือพื้นที่แห่งการเลือก หรือ space of choice ในช่องว่างนั้น คุณไม่ได้เป็นทาสของอารมณ์อีกต่อไป คุณมีสิทธิ์เลือกได้ 100%ว่าจะทำยังไงต่อ จะวางมือถือลง จะยินดีกับเพื่อน หรือจะแค่หายใจเข้าลึกๆ อำนาจกลับมาอยู่ในมือคุณครับ คุณไม่ได้เป็นหุ่นเชิดที่ต้องเต้นตามแรงเหวี่ยงของ cosmic burnout อีกต่อไป แต่คุณกลายเป็นผู้ตื่น ที่ยืนมองกลไกนั้นด้วยรอยยิ้ม นี่คืออิสรภาพที่สิทธัตถะแลกมาด้วยความโดดเดี่ยว เพื่อมอบให้เราทุกคน ไม่ใช่เพื่อให้เราหนีโลก แต่เพื่อให้เราอยู่เหนือโลกได้ในทุกๆลมหายใจ แต่เรื่องราวยังไม่จบแค่นั้นครับ ถ้าสิทธัตถะสร้างทฤษฎีนี้ขึ้นมาจากการทุบรูปปั้นของปรัชญาสางขยะ คำถามที่นักสืบทางประวัติศาสตร์ความคิดอย่างเราๆต้องถามต่อคือ แล้วเศษซากรูปปั้นเหล่านั้น หายไปไหน ทำไมระบบปรัชญาสางขยะที่เคยยิ่งใหญ่ถึงขนาดเป็นต้นแบบให้สิทธัตถะ ถึงได้ล่มสลายและหายไปจากหน้าประวัติศาสตร์อินเดีย มันมีจุดอ่อนร้ายแรงอะไรซ่อนอยู่ในรูปปั้นนั้น ในตอนหน้าเราจะสวมบทนักโบราณคดีทางความคิด ลงไปขุดคุ้ยซากอารยธรรม สางขยะ เพื่อดูว่าภายใต้ซากปรักหักพังทั้งนั้น มีความลับอะไรที่สิทธัตถะมองเห็น แต่เราอาจจะยังไม่เคยรู้ สำหรับวันนี้ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ร่วมเดินทางไปกับ The Secondary Podcast สวัสดีครับ